สวัสดีค่ะ วันนี้กล้วยก็ดีใจสุดๆไปเลย เพราะลิ้นจี่กระป๋องผลไม้ rare item ที่สะใภ้ตุรกีทุกคนก็ต่างพากันแย่งซื้อในช่วงนี้ก็ได้มาวางขายในซูเปอร์มาร์เก็ตแถวบ้านกล้วยสักที ซึ่งตอนที่เขาฮิตๆซื้อกันเนี่ย มันก็ยังไม่มีมาวางขาย จนกล้วยคิดว่ากล้วยอาจจะไม่ได้มีโอกาสซื้อซะแล้ว แต่ตอนนี้น้องก็มีสต็อกเข้ามาเยอะมาก มาตั้ง ห้าสิบ กระป๋องเลยค่ะ กระป๋องละ สองจุดแปด กิโล ซึ่งเป็นกระป๋องที่ใหญ่มาก แถมราคาเนี่ยก็ยังน่ารักอีก ราคาขายกระป๋องละ หกสิบ ลีราหรือตีเป็นเงินไทยก็คือ เจ็ดสิบสอง บาท โอ้ ขอบคุณสวรรค์ค่ะที่ส่งน้องลงมาให้บานาน่ากล้วยก็เลยซื้อมาหกกระป๋องเลย แล้วกล้วยก็ซื้อกุ้งซื้อซอสพริกซอสหอยนางรมแล้วก็ตะแกรงใหม่มาด้วย รวมค่าใช้จ่ายในวันนี้ก็คือ หนึ่งพัน ลีรานิดๆ หรือตีเป็นเงินไทยก็คือประมาณ หนึ่งพันสองร้อย บาทค่ะ น้องลิ้นจี่น่ะไม่ได้แพงเลย แพงตรงกุ้งแล้วก็ซอสปรุงรสต่างหาก ลิ้นจี่มาแล้ว ต่อไปก็ช่วยเอาเงาะเอาลำไยมาขายด้วยนะคะ โอเคครับอารีฟเก็บของใส่รถแล้วก็กลับบ้านได้ พี่กล้วยน่ะอยากจะกินลิ้นจี่แล้ว เพราะวันนี้อากาศก็ร้อนซะเหลือเกิน พอมาถึงบ้านแล้วกล้วยก็คิดว่ากล้วยจะเอาน้องลิ้นจี่มาใส่ขวดโหลแก้วเอาไว้แบบนี้ดีกว่า จะได้เอาไว้แบ่งกินง่ายๆ ก่อนอื่นก็ต้องเอาน้ำร้อนมาลวกขวดโหลซะก่อนจะได้ฆ่าเชื้อ ก่อนหน้านี้ก็กำลังทำความสะอาดกับน้ำยาล้างจานแล้วนะ แต่ก็เอาน้ำร้อนมาลวกอีกทีนึงค่ะ มันก็จะดีกว่าเยอะ จากนั้นก็เอามาผึ่งให้แห้งก่อนจะเอาไปใส่ลิ้นจี่ ขั้นตอนต่อไปก็ถึงเวลามาเปิดกระป๋องน้องลิ้นจี่แล้วกล้วยนะไม่มีที่เปิดค่ะ ก็เลยใช้มีดเปิดแบบนี้แทน ถึงแม้ว่าน้องจะไม่มีฝาดึงออกแบบง่ายๆ แต่ฝาน้องก็บาง ใช้มีดเปิดเจาะออกแบบนี้ก็ง่ายดีเหมือนกันนะ นี่ดูสิคะ น้องลิ้นจี่พอเปิดออกมาแล้วก็คือน่ากินมาก แล้วลูกลิ้นจี่ก็คือเยอะมาก เต็มกระป๋อง แถมน้องเนี่ยก็ยังลูกใหญ่มากด้วย พอขวดโหลแก้วแห้งแล้วกล้วยก็จะตักน้องลิ้นจี่ใส่ขวดโหลลงไปเลยค่ะกล้วยคิดว่าขวดโหลสี่ขวดน่าจะพอดีสำหรับลิ้นจี่หนึ่งกระป๋องใหญ่นะ พอตอนที่กำลังตักอยู่กล้วยก็อดใจไม่ไหวชิมไปด้วยเลยตั้งหลายชิ้นแน่ เพราะน้องเนี่ยก็ทั้งหอมทั้งน่ากินยั่วใจกล้วยมาก แล้วรสชาติก็คือ the best อร่อยสุดๆ ไม่ผิดหวังเลยที่รอซื้อมาตั้งนาน สรุปแล้วก็คือสี่ขวดโหลใส่ลิ้นจี่ลงไปก็คือพอดีเลยค่ะ แต่ใส่ลงไปแบบเต็มแน่นเอียดเลยนะ แล้วก็ยังเหลือน้ำลิ้นจี่ที่เทใส่ลงไปในขวดโหลไม่ได้ เหลืออีกตั้งเยอะเลยแน่กล้วยก็เลยเอาน้ำลิ้นจี่ที่เหลือเทใส่แก้วแล้วเอาไปแช่ในตู้เย็นเอาไว้ก่อน ส่วนลิ้นจี่ที่อยู่ในโหลแก้วสี่โหลนี้กล้วยก็จะเอาไปแช่ไว้ในตู้เย็นเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวรอให้เขาเย็นๆเย็นๆเลยนะ แล้วเดี๋ยวค่อยเรียกอาริฟมาชิมพร้อมกันค่ะ
มาค่ะทุกคนมากินลิ้นจี่กัน ตอนที่อาริฟกลับไทยกล้วยไม่แน่ใจว่าอาริฟเคยกินลิ้นจี่หรือเปล่านะคะ แต่ว่าลำไยนะอาริฟเคยกินแล้ว คือกล้วยไม่แน่ใจนะคะ เดี๋ยวให้อาริฟลองชิมดูก่อนอ่ะอาริฟลองชิมดูนะครับอ่ะลองชิมดู ลองชิมน้ำก่อนนะ เป็นไง เดี๋ยวอาริฟลองชิมดูว่าอาริฟจะเคยกินหรือเปล่านะ อ่ะ โอ้ย ชิ้นน้อยแท้ เคยหรือไม่เคย
ไม่เคย
ไม่เคยกินใช่ไหม เคยกินแต่ลำไย ลิ้นจี่ไม่เคย อ่ะ
ลิ้นจี่ไม่เคย
เป็นยังไง
ไม่ชอบ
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 Neden you eat same one อ่ะ
อ่ะ
อาลีไม่ชอบ ทำไม เดี๋ยวลองชิมดูสิ
Don't feel yummy.
อร่อยไหม เซ
ไม่
ไม่อร่อยเหรอ
ไม่อร่อยไม่อร่อย
ไม่อร่อยเหรอ โอเค ลองกิน อืม อร่อยนะ
For me ไม่อร่อย
อาริฟบอกว่าไม่ชอบค่ะทุกคน โอเค อาริฟไม่ชอบ ก็ดีเหมือนกัน ก็จะได้กินคนเดียวนะคะ อืม <laughs> ทำไมไม่ชอบ ทุกคนชอบจะตาย
I don't like. I don't know. I don't like.
เฮ้ย อืม อืม อาริฟไม่ชอบลิ้นจี่นะคะทุกคน โอเคไม่เป็นไรค่ะ กล้วยก็จะกินคนเดียวนะคะ อืม ก็ดีเหมือนกันนะคะ จะได้ไม่เปลืองนะคะ ก็จะได้กินคนเดียวเลย <laughs> เดี๋ยวจะเอาไปให้พ่อปู่แม่ย่าลองชิมดูด้วยนะคะ You thinking your father and your mother like? I want I want they eating too.
I don't know. I don't know. I don't know.
เดี๋ยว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 จะให้พ่อปู่แม่ย่ากินดูนะคะว่าแกจะชอบไหม อืม แต่ว่ากล้วยชอบมาก อร่อยนะคะ ถึงราคาจะถูกแต่ว่าคุณภาพแบบเลิศนะคะ คุณภาพดีมาก อร่อยมาก อาริฟก็อาจจะยังไม่ชินนะคะทุกคน เดี๋ยวก็อาจจะให้เขาลองเปิดใจกินไปเรื่อยๆนะคะ เผื่อว่าเขาจะชอบนะคะ อืม อืม <laughs> โอเคค่ะทุกคนวันนี้นะคะ รีวิวลิ้นจี่ของพวกเราก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะ ทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายนะคะ บ๊ายบายค่ะ
Bye bye.
สวัสดีค่ะ